อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะเป็นการ happy birthday แบบโคตรเซอร์ไพรส์เลย <laughs> ดูความเซอร์ไพรส์
อย่า
นี่ครับ นี่ไม่รู้จะ happy birthday ใครนะครับ นี่สองคนเป่ากันใหญ่เลยนะครับ น้องๆดู
อ่าร้องเร็วร้องร้องร้องค่ะร้อง
อ่า อ่าอ่า
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ร้องเร็วค่ะ
<laughs>
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ไม่รู้วันเกิดใครนะครับ
นะ
เป่ากันอยู่สองคน
นะโอ้ยพรให้ป๊าป๊าเลย
อ่า
ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
Happy birthday ขอบคุณค่ะ แล้วไงต่อลูก
หนูจะซื้อกาแฟให้ป๊าป๊านะคะ
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ทำไมจะซื้อกาแฟอะคะ
จะได้ป๊าชอบอะไร
ป๊าชอบกาแฟ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอป้าชอบกาแฟจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
หนู หนูเคยเห็นป๊ากินกาแฟค่ะ
อ่า อ่ะโอเค
แหละ
งั้นวันนี้แค่นี้เนาะ
ไม่เอาดีกว่า
โอเค ยังไงป๊าป๊าฝาก
ไม่อร่อย
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rada และ Risa ด้วยนะคะโอเค ไหนนะระดาบ๊ายบายเพื่อนหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย
โอเค บ๊ายบายครับ เด็กๆครับกดติดตามด้วยนะ
พี่สาวบ๊ายบายค่ะ
โอเค เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าด้วยนะครับผม โอเคครับครับ สวัสดีครับ เป็นไงเค้กป๊าอร่อยไหม
อ้าวค่ะ
อืม สุดยอดเลยใช่ไหม อ่า อันนี้ก็เป็นโดนัทตัวใหม่นะครับผมน้องๆ อันนี้ก็เลยคุณแม่เขาซื้อมาแล้วก็มาให้เป่าเป็นเค้กวันเกิดป๊ะป้านะครับ เพราะป๊ะป้าไม่กินขนมหวานนะก็เลย
ดูข้างล่าง
อ่า ซื้อชิ้นเล็กๆพอนะครับ
ข้างล่าง
อ่า อ่า โอเค โอเค แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อ่ะ บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
อืม
ไหนกินอร่อยขนาดไหน โอ้โห
อร่อยค่ะ
สุดยอด